สำหรับสินค้าที่เป็น Google ที วี นะครับ จะมีขั้นตอนในการเปลี่ยนภาษาตามนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ลูกค้าอยู่ที่หน้า Home นะครับของหน้า Google นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้าเลื่อนนะครับมาที่ การตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นให้ลูกค้า เลื่อนมาที่เมนู System นะครับ หรือว่าระบบ นะครับ จะเห็นว่าจะมีเมนูที่อยู่ทางด้านขวาของเรานะครับ ให้ลูกค้าเลื่อนมา เมนูจะโชว์ทางด้านซ้ายทันทีนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ ตัว language นะครับ หรือว่ารูปโลกตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราก็กดตกลงหรือว่าโอเคนะครับ คราวนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ แบ็กออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าหลักของ Google ที วี ตรงนี้เลย เมนูก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ